สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแบ่งปันวิธีการปิ้งหมูนะคะ หลายๆคนไม่กล้าตัดสินใจที่จะมาเป็นแม่ค้าหมูปิ้ง เพราะว่าไม่รู้จะปิ้งยังไง ไม่รู้เขาจะเสียบมาให้ยังไงนะคะ คลิปนี้นะคะ ครูพินจะพามาดูที่หน้างานเลยนะคะ หมูปิ้งในยุคนี้นะคะ เขาจะ ห่อด้วยพลาสติกใส ทุกไม้เลยนะคะ ซึ่งสะดวกสบายกว่าเมื่อยุคก่อนมากเลยนะคะ จากการที่ครูพินแก้ปัญหาให้กับลูกค้า ลูกค้าใหม่ๆหลายๆคนไม่รู้จะบี้ยังไง ไม่รู้จะตบหมูยังไง ไม่รู้จะย่างยังไง ดูวิธีสุกยังไง ดูยังไง แล้วมันจะไหม้ไหมนะคะ ด้วยการที่แก้ปัญหาให้กับตัวเอง แล้วก็ จ้างให้คนที่เสียบหมูเนี่ยเขาหุ้มพลาสติกให้เราทุกไม้ คนที่เข้ามาขายรุ่นหลังๆนี้ก็จะสะดวกสบายแล้วนะคะ เพราะว่า ครูพินเนี่ยจะคือเหมือนกับการที่เป็นต้นแบบให้เราลงมือทำ ตัดสินใจลองผิดลองถูกให้เราแล้ว จากการที่เป็นแม่ค้าใหม่หน้าใหม่เหมือนกัน ไม่เคยย่างเหมือนกันนะคะ จนที่ตั้งแต่สมัยก่อนมันยิ่งยากกว่านี้หลายเท่าเลย ต้องมาตบเองต้องมาบี้เอง ไม่รู้ไม้ไหนเป็นไม้ไหน เพราะการเสียบเขาก็จะ เสียบเสียบเทินเทินกันมานะคะ แล้วของครูพินนะคะ ก็จะมีด้วยหุ้มพลาสติกใส ทุกชั้นทุกไม้ นะคะ เดี๋ยวไปดูภาพกันเลยนะคะว่าการเรียง ของ หมูเนี่ย เขาเรียงกันยังไง แล้วเขาบี้ยังไง เขาย่างยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาดูวิธีการปิ้งหมูนะคะ ของเราจะ หุ้มด้วยพลาสติกแบบนี้ทุกไม้นะคะ ย่างง่ายนะคะ คือแค่ตบแบบนี้นะคะ ตบแบบนี้เนาะ แล้วก็วางบนเตาได้เลยนะคะ สะดวกนะคะ ไม่ต้องไป ไม่ต้องหมักเองนะคะ ไม่ต้องเสียบเองนะคะ แค่ตบแบบนี้แล้วนะคะ ง่ายใครๆก็ย่างได้นะคะ ขอให้แค่ลงมือทำเนาะ สะดวกสบายเลยนะคะ ต้องไปนั่งหมักเองเนาะ
ย่างแบบย่างง่ายมากนะคะ แค่เนี่ยเรากลับด้านพอมันสุกแล้วเราก็กลับด้านนะคะ
ขายไม่ทันเลยนะคะ
ใครๆก็ทำได้นะคะ ที่คุณบอกว่ามันยาก เพราะคุณยังไม่ได้ลงมือทำมากกว่านะคะ นี่ยุคนี้สมัยนี้เราไม่ต้องไปนั่งหมักเองเสียบเองแล้วนะคะ เขามีโรงงานเสียบให้เราพร้อมนะคะ เราแค่มี ทุนใจนะคะ แล้วก็ลงมือทำเนาะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ อยากสอบถามเนาะ อยากจะขายหมูปิ้งหรือสนใจ อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็ทักสอบถามกันเข้ามาเนาะว่าครูพินทำยังไง ถึงสร้างหลักล้านได้ในการขายหมูปิ้งนะคะ นี่ ง่ายมากนะคะ นี่กะแบบนี้เลย